สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ แห่เป็นห่วง แจ็ค แฟนฉัน แจ็ค แฟนฉัน โพสต์เจ็บ ถูกเพื่อนหักหลัง นินทา เป็นอีกหนึ่งนักแสดงที่เมื่อมีปัญหาจะยื่นมือเข้าช่วยเหลือตลอดสำหรับแจ็คเฉลิมพล หรือแจ็ค แฟนฉัน แม้บางครั้งจะไม่เป็นดั่งใจหวัง แต่ก็พร้อมเสมอเพื่อเพื่อนและคนรอบข้าง ล่าสุดดูเหมือนแจ็ค แฟนฉันกำลังมีปัญหาใหญ่เข้ามาให้ท้อใจ หลังเจ้าตัวโพสต์ภาพนอนอยู่บนโซฟา พร้อมข้อความระบุว่า ปัญหามันมีเข้ามาเยอะก็ปล่อยวางบ้าง ดูคนให้ดูยาวๆ เลือกคนดีๆ เข้ามาในชีวิต แล้วชีวิตก็จะมีความสุข จำวันนี้ไว้ มาไกลแล้วแจ็ค ดูแลพ่อแม่ ทำแต่สิ่งดีๆ เชื่อว่าสิ่งดีๆ จะกลับมาหาเอง นินทา ไปเถอะ ไม่สนใจหรอก เหนื่อย รักคนที่เขารักเรา จบ งานนี้เพื่อนๆในวงการและชาวเน็ต ต่างเข้ามาให้กำลังใจกันอย่างล้นหลาม พร้อมบอกว่าอย่าไปคิดมาก ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก T-News ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิป กระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ